วันนี้ลูกหลานจะมาขอเลขขอเบอร์เด้อ โศกประมาณได้
ได้สามตัวตรงเลยเนาะพอเนาะ นะครับขอรุ่นนี้ตัวนึง พ่อจ้าเอ้ย คนชิง stand up เลยพ่อจ้า แม่นแล้วแม่นแล้ว สี่ ผมว่าสี่แท้ๆนี่พี่น้องสี่บ่พี่น้องคิดในใจบ่ครับคิดที่กันบ่สี่บ่ สี่บ่พ่อจ้าว่าเป็นไปไปไหม เอาพี่น้องนะครับผมนะครับ04งวดก่อน05ลงแต้มเดียวพ่อจ้า เอาพี่น้องเดี๋ยวมามึง อย่าเฝ้าเรือนผ่านอย่าเฝ้าเรือนสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับเด้อนะครับมื้อนี้นะครับพระสิมาหานะครับพ่อจ่านะครับ นะครับผู้ที่เพิ่นดูแลนะครับอยู่หม่องเผาผีนะครับผมนะเพิ่นว่าพ่อจอมปลวกนะครับ เพิ่นว่าเคยเห็นเคยให้โชคมาหลายงวดนะครับตอนนี้เห็นพ่อจ่าแล้วพ่อจ่าครับจุงกราจุงกราพ่อจ่าจุงกราสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้ เป็นจังได้มื้อนี้ว่าสิมาขอแนวทางกับจอมปลวกน้ำโศกคน นี่สารนี่บ่นี่นั่นจอมปลวกตัวนั้นบ่พอ นะครับผมสำหรับแนวทางของหาเด้อนะครับเดี๋ยวพ่อจานะครับผมนะครับเป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่ดิแม่นบ่นี่
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ยัง
เป็นสัปเหร่ออยู่นี่
โอ้นี่ครับผมนะครับนะครับเดี๋ยวหนึ่งวันที่1 สิงหาคมเนาะพ่อจาเนาะนะครับใส่พ่อจานะครับผมนะครับขอโศกจอมปลวกนะครับ จอมปลวกอยู่ข้างเมมนะครับเพิ่นจอมปลวกอีหยังเนาะ จอมปลวกซื้ออีหยังพ่อจาพ่อหูซื้อบ่จอมปลวกนี่ไหมผู้ชมเด้อนะครับเดี๋ยวตามพ่อจาไปนะครับสำหรับ ในงวดวันที่1 สิงหาคมนะครับพี่น้องเฮาท่านใดเข้ามารับชมคำแรกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำหน่อยเด้อนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะครับพี่น้องนะครับพ่อจานะครับเป็นสัปเหร่อนะครับอยู่นี่นะครับหลังจากที่เพิ่นสืบทราบมาว่านะครับมองนี้นะครับจอมปลวกข้างเมรุข้างเมรุนะครับให้โชคมาหลายงวดนะครับพอดีแอดมินก็มีโอกาสนะครับ ได้ให้พ่อจานะครับมาขอให้นะครับในงวดวันที่16นะครับ สิงหาคมขออภัยครับงวดวันที่1นะครับผมนะครับ1 สิงหาคมนะครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อนะครับว่าพ่อจาเพิ่นจะ ขอโศกนะครับ นะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับโอ้ นี่นะครับพี่น้อง จอมปลวกข้ามเมม นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าพ่อจาเพิ่นจะให้ตัวใดสีแนวทางกับจุดถูกคือกัน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะสาธุเจ้าแม่จอมปลวกเจ้าเขาจอมปลวกเรียน วันนี้ลูกหลานจะมาขอเลขขอเบอร์ดำเด้อขอหวยดำ โชคให้มันได้
ได้สามตัวตรงเลยเนาะพอเนาะ นะครับ
สามตัวเด้อ
มื้อนี้ได้เอาเงินห้างทองปิงมานำ
จริงมันนำลูกหลานที่ใด เชียงถูกเชียงไทยอย่างไร
นะครับ นี่เงินห้างทองปิงเด้อท่านผู้ชมนะครับมีเงินห้างทองปิงแล้วก็เสียงธูปเสียงไทายนะครับตัวนี้เนาะให้พ่อจาเป็นคนจุดเด้อนะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับพ่อจาก็สิจุดนะครับ มาลุ้นมาเมืองน้ำกันเด้อนะครับขอโศกขอพรนะครับสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับผมนะฝ่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องนะครับจะฝ่าเลื่อนผ่านนะครับผมสำหรับแนวทางของงวดวันที่1สิงหาคมนะครับที่จอมปลวกข้างเมนนะครับพอ จำนะครับของเฮาหรือว่าสัปเหร่อนะครับผมนะครับผู้เพิ่นที่ดูแลอยู่นี่นะครับเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมานะครับเห็นแสงนะครับอยู่หมู่นี้นะครับแล้วหลายๆท่านก็เคยเข้ามาขอก็เคยได้นะครับจอมปลวกตัวนี้นะครับตั้งแต่สร้างเมรุนะครับตั้งแต่สร้างเมรุตัวนั้นขึ้นมานะครับผม นะครับมาเมืองมาลุ้นกันนะครับผมนะครับขอนะครับตอนนี้ก็ขอกลางวันแสกๆเลยนะครับเพราะว่ากลางคืนว้ายเป็นตาย่าน นะครับพี่น้องนะครับสำหรับท่านใดเข้ามาแล้ว1ไลค์1แชร์เด้อสำหรับแนวทางของ1สิงหาคมนะครับ มาเมืองมาลุ้นกันนะครับ โอ้ พ่อจ้าอายุจักปีเหรอคะมี FC เพิ่นถาม พ่อจ้าอายุจักปี
68 ปี
68โอ้สมมติแม่นโตถือเลยติ68โอ้นะครับผมนะครับนี่คือพ่อจาเด้อนะครับผมนะครับเป็นเจ้าของสร้างที่เคยให้โชคเมื่อวันนั้นเนาะพ่อจาเนาะที่ว่าดังๆเนาะพ่อจาพังดอกคูณนะครับพี่น้องก็เคยจำได้นะครับเด้อนะครับที่พังดอกคูณเคยให้3ตัวแตกมาแล้วนะครับผมนะครับมื้อนี้พ่อจาเพิ่นมีโอกาสนะครับมาขอนะครับอยู่ที่นะครับนี่เลยนะครับผมนะครับจอมปลวกข้างเมนนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาเมืองมาลุ้นกันนะครับเด้อพี่น้องเฮานะครับผมว่าตัวเลขสิเป็นตัวใดนะครับสำหรับท่านใดเข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจนำเด้อนะครับ1ไลค์1ความหมาย1ไลค์1ความหวังนะครับผม1ไลค์1กำลังใจนะครับพ่อจาคิดว่าในใจของพ่อจาในงวดนี้พ่อจามีตัวมักละไปครับในส่วนตัวของพ่อจาในงวดนี้ครับ
วันนี้
ครับเป็นส่วนตัวเลยนะครับผมนะครับ
ต้นโต
ครับตามที่สูตรของพ่อจาว่ามีสูตรพลังวันพร้อมอย่างของพ่อจาเนี่ยมีตัวใดเนาะ สิมาตรงกับเลขถูกบ่นี่เลขถูกบ่ท่านใหม่เด้อครับพี่น้องเลขถูกอยู่บ่ท่านใหม่นะครับเดี๋ยว ตัวใดพ่อจา
มันมี <coughs> เด้อเลขหมดนี้
งวดนี้มี6ติด
มีหก
แต่สิ6หยังบ่ฮู้ หลักหน่วยหลักสิบ
มีหก หกร้อย
หลักร้อย
หก
เอา6หลักร้อย
หก คนบ่ศูนย์กับสี่เด้อ
ตัวคู่กันเนี่ย604 406เอาพ่อจามักนะครับผมนะครับแต่6นี่พ่อจาฟันธงว่าอยู่หลักร้อย
หลักร้อย
แต่0440นี่สิอยู่หลักหน่วยหลักสิบบ่ฮู้
โอ้
เอาพี่น้องนะครับผมนะครับพอจาเด้อนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับเดี๋ยวมาเมืองมาลุ้นกันนะครับว่าธูปเสี่ยงทายนะครับที่พ่อจาจุดนะครับขออยู่ที่จอมปลวกนะครับข้างเมนนะครับจะมาตรงกันกับเลขพ่อจาบ่หรือจังใดนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมทุกครั้งนะครับอาจจะฝ่าเลือนผ่านเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอให้ธูปใหม่หมดก่อนนะครับผมสำหรับแนวทางของ1สิงหาคม2565นะครับผมพ่อจาบอกว่า6อยู่หลักร้อยว่าซั่นนะครับ0กับ4หน่วย10บ่ทันหูตามสูตรนะครับผมนะครับพ่อจานี่ก็เป็นคนที่ทำสูตรกำลังวันนี่ดีนะครับผมนะครับบางทีเอ็มหนึ่งก็ได้ไปได้นำพ่อจาคือกันนะครับที่ได้มาแบ่งปันกับพี่กับน้องนะครับเดี๋ยวมาเมืองมาลุ้นกันนะครับว่าสิมี6มี0มี4บ่นะครับสำหรับธูปเสี่ยงทายอยู่ที่จอมปลวกข้างเมนนะครับต้องรอต้องลุ้นนำกันเด้อพี่น้องนะครับลุ้นนะครับพี่น้องลุ้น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 
อืม
นะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์จังหนึ่งนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดอยากจะได้ตะขอสร้างมงคลเด้อนะครับตะขอช้างมงคลก่อเกี่ยวเหนียวหลังก่อเงินก่อทองนะครับสำหรับท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมนะครับอยากจะไปติดบ้านติดร้านค้านะครับผมนะครับตะขอช้างนะครับก่อเกี่ยวเหนียวหลังควบคุมของควบคุมบริวารนะครับบังคับในสิ่งที่ดีเน้นโชคลาภนะครับสำหรับท่านใดนะครับโชคลาภซื้อเทิงออกไตซื้อไตออกเทิงนะครับผมก็สามารถนะครับผมนะครับ add ไลน์เข้าไปได้เลยนะครับเรามีบริการเจ๊เงินปลายทางเด้อพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวมามึงมาลุ้นกันสิมี6มี4มี0เอ้าขันงวดวังยัง604สิบ่แตก3ตัวบนตีนู่น
เอ้ย
งวดวังนั้นนะ เอ้าพี่น้องนะครับผม
มันมี05อยู่
05บ่
05
โอ้นะครับผมพี่น้องก็ลองเป็นแนวทางเด้อสำหรับแนวทางของพ่อจาบอกมาแล้วนะครับมี6เดี๋ยวมาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้องอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านอย่าเฝ้าเลื่อนผ่าน อย่าเฝ้าเลื่อนผ่านเด้อโอ้ เอ้าพี่น้องคิดว่าตัวแรกสิเป็นตัวใดครับ เอ้า มันสิเป็น8บ่ พ่อจาว่าตัวใดพ่อจามือสิสั่นจังหน่อยเด้อพี่น้อง นะครับมาลุ้นกันนะครับผมนะครับตัว แรกจะเป็นตัวไหนอย่างไรให้ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมสดๆตอนนี้นะครับหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชมย้อนหลังนะครับผมพิมพ์มาได้เลยนะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับว่าตัวเลขนะครับจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ2565นะครับผมนะครับเมื่อนี้เขาก็ได้เอานะได้เอาเงินห้างนะครับเงินรางท้องปิงนะครับเป็นเงินตั้งแต่เงินโบราณนะพ่อจาเนาะเงินตัวนี้นะครับผมที่คนโบราณคนสมัยตั้งแต่ยุคพุ่นๆนะครับผมโดนๆเนาะ
พู้นแหล้ว ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งที่สองพู้น
ยุค ตัวนี้บ่พ่อจา เงินมื้อนี้พ่อจาเคยได้เห็นบ่ตอนเคยได้ใช้เคยได้เห็นบ่เมื่อจังได
เห็น
เห็นแต่บ่ได้ใช้
แต่ว่าบ่ได้ใช้แต่ว่าอันผู้เฒ่าเพิ่นเอาออกมาให้เบิ่งอยู่เฒ่าเก่า
อ๋อ แต่รัชกาลที่1เฮาพุ่นเนาะ นะครับผมนะครับสมัยแต่เริ่มมีโลหะเข้ามานะครับนี่ก็ถือว่าหลายร้อยปีอยู่ได้นี่ นะครับ
หลายปีอยู่
ของแท้เด้อครับเด้อเป็นเนื้อสำริดนะครับผมนะครับบางอันก็เป็นของปลอมนะครับเพราะว่าบางอันอยู่ในตลาดก็หลายแต่นี่คือของแท้นะครับสังเกตได้ครับเป็นเนื้อสำริดน้ำหนักจะหน่วงเหมือนกับเราเอาโลหะ บริสุทธิ์มาหลอมมาหล่อนะครับเป็นของแท้นะครับผมนะครับนี่นะครับเอามาเหยียบมาขอโศกนะครับผมนะครับเพราะได้ว่าโบราณเพิ่นว่ามีเหรียญโลหะมีเงินห้างนะครับตามตำรานะครับที่ผู้เพิ่นค่อยหาโศกกันนะครับผมนะครับเพิ่นเอาตัวนี้นะครับมาขอโชคมาเหยียบเลขไว้นะครับแล้วก็มีง่วงสร้างพร้อมนะครับมื้อนี้มือสร้างหนังสร้างนะครับผมเอามาดูดซับดูดเงินเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้โอ้ยโศกไงโศกไงอย่าฝ่าเรือนพาเด้อพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกพ่อจ้ามาแล้วพ่อจ้า ตัวแรกตัวแรก9 9 9 9นี่โอ้9 9 6กับ9ตัวเดียวกัน นั่น มาแล้วครับตัวแรกของพ่อจานะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับพ่อจาบอกว่า6อยู่หลักร้อย0กับ4จะอยู่หลักไหนอย่างไรนะครับผมมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเฮานะครับผมสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกนะครับที่ยังบ่ทันได้ผ่านการกดติดตามนะครับทางช่องทางของเฮาบ่ว่าจะเป็นทางเพจคนกับช้างทาง YouTube คนกับช้างแล้วก็ทาง TikTok คนกับช้างหนึ่งก็สามารถติดตามได้3แพลตฟอร์ม3ช่องทางนะครับเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเฮานะครับเพียงบ่ข้ามบ่เลื่อนผ่านก็เป็นกำลังใจนะครับผมนะครับสำหรับทางเพจนะครับสำหรับท่านใดที่สามารถที่จะส่งดาวให้เราได้ก็ฝากส่งน้ำในเด้อสินำไปแลกเป็นค่าน้ำมันในการเดินทางเพื่อที่จะไปหาแนวทางตัวเลขให้กับพี่น้อง FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเอมินเดินทางเองพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตัวเลขเก้าเด้อ9 9 9 9 9ครับผมนะครับอยู่ที่จอมปลวกข้างเมนนะครับผมวันนี้พ่อจานะครับพ่อจาเป็นสัปเหร่อนะครับที่เพิ่นดูแลความสะอาดอยู่บริเวณตรงนี้ประจำนะครับตามที่เอมินได้สืบทราบมานะครับผมนะครับอาจจะได้กลับยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวรอนะครับช่วงนี้คือรอและรอนะครับรอธูปหมดก่อนเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปแล้วก็ให้ท่านผู้ชมแคปนำกันเด้อพี่น้องนะครับอย่าฝ่าเลื่อนผ่านเด้ออย่าฝ่าเลื่อนผ่านเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม สมมติแม่นหกดิ
นี่ฮะ
โอ้ย่านอยู่ย่านอยู่ ย่านเป็นหกอยู่ หึ ขันหกละแม่นเลยได้นี่ขันหกกับสี่กับนี่เขามานี่604เขามานี่ โอ้ย่านแม่นอยู่พระเจ้าเอา พระเจ้าเนี่ยเขาไปมึงไกลๆนี่
เฮ้ย
เขาไปมึงไกลๆเขาไปมึงไกลๆ
อืม
เห็นใกล้ๆให้พี่น้องมึงบอกพี่น้องเด้อเห็นตัวใดพระเจ้า เห็นตัวใด หัน
ตัวทั้งมันเป็นเก่า
ตัวใดตัวเท่าเก้าตัวที่ สองเด้อพระเจ้า ตัวใดตัวใด
ยังบ่ทันหมด
ยังไม่ทันหมดเอาลุ้นกันพี่น้อง ปาน ลุ้น ตัวใดพ่อจ้าคิดว่าน่าจะเป็น ตัวที่พ่อจ้าบอกนี่สิมาตรงกันบ่พ่อจ้าคิดว่า
มันมาคล้ายๆเที่ยงกันนั่นแหละ
ถ้าไข่เคียงๆแล้วบาดทีนี้พี่น้องเอา จอมปลวกจอมปลวก โอ้มาลุ้นกันเด้อครับผมนะครับมาลุ้นกันมาลุ้นกัน มันจะแม่นหกดีดิพ่อจ้า โอ้ย ศูนย์ตัวนี้นั่น
นั่นเขาแล้ว
6
04เลย
0ขามา4อีกครบเลยเพราะว่า9กับ6นี่ก็ตัวเดียวกัน
เออ
โอ้ พ่อจ้ามีความคิดว่าจังไดก็เป็นจังซี่ คนชิงลุกเลยพ่อจ้าว่าซั่น โอ้เอา6กับ9ตัวเดียวกันพ่อจ้าบ่0มาแล้วแม่นบ่อย่าบอกว่า0 5นะ <laughs> ก็0 5เนี่ยหมดกับสิว่าเด้อ โอ้อะมาลุ้นตัวนะครับ รุ่นตัวที่3เด้อพี่น้องนะครับพอจาบอกว่ามี6มี0มี4นะครับ6ให้อยู่หลักร้อยนะครับผมนะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้มี0เข้ามาแล้วเด้อพี่น้องตัวที่2 0มาแล้วนะครับผมนะครับตัวที่3สิมี4บ่ครับตัวที่3มี4พี่น้องเอ้ย มีหมองใดพอจัดหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็หยิบโลเดอร์นะครับผมติดไว้เลยนะครับผมนะครับ0990นะครับผมนะครับ0990ปู่เสือให้แล้วนะครับแอดมินซื้อไว้แล้วนะครับ0990ปู่เสือนำโชคทำพิธีขออยู่ที่ศาลตะเซให้0990นะครับนะครับพี่น้องนะครับนี่นะครับถ้าได้รับชมคลิปขนาดเสียงนะครับเด้อนะครับ0990มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นของจอมปลวกข้างเมมนะครับของพระเจ้าว่างวดนี้สิมีบ่4ขาด4ตัวเดียว ถือกแล้วพี่น้องถือกแล้วถือกแล้ว
ปลูกคือเพิ่นตึกคนนี้เพิ่นสิไปเฮ็ด ศาลผมให้หลวงพ่อบุญมาอยู่ฝ่ายว่าซั่น
เป็นเจ้าได้สารพอบุญมาพังย่อนพายุติ
พังบ่
มัน
พายุบ่
พายุเขาพังทั้งสองศาลเลยพี่น้องเอ้ยนะครับปู่บุญมาเฮานะครับถ้าเกิดว่างวดนี้เขางวดนี้ถึกนะครับผมพี่น้องเฮานะครับผมเดี๋ยวสิบอกบุญพี่บอกบุญน้องเด้อนะครับไปเฮ็ดศาลปู่บุญมานะครับเดี๋ยวไอ้มินสิเอาภาพขึ้นให้มึงนะครับผมนะครับภาพที่พายุเขาว่านั้นนะครับผมลมพัดนะครับศาลปู่เฮานะครับผมสองศาลพังเลยนะครับจังที่เห็นขึ้นอยู่ทั้งหน้าจอนะครับผมพี่น้องเด้อนะครับ มาตัวใดพ่อจ้า อุ้ย 0990
เดี๋ยวบ่ทันมา
ให้มาเด้อจะได้เฮ็ดศาลให้ปู่เฮาปู่บุญมา นี่นะครับพี่น้องนะครับผมนะครับเดี๋ยวรอมึงกันนะครับตัวที่3เด้อเอาพ่อจ้านี่ก็รุ่นทั้งรุ่นทั้งเร่งนะครับตัวที่3พี่น้องนะครับตอนนี้ได้แล้วเด้อ0990นะครับตัวเลขของพ่อจ้าบอกว่า604นะครับ ก็ถือว่าเข้ามาละ0กับ6นะครับผมเพราะว่า9กับ6นะครับถ้าเป็นเลขเงาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องเขาก็น่าจะเข้าใจเนาะถึงว่าจะบ่ตรงโตแต่ก็เป็นเลขเงาอยู่คือ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ มาแล้วนะครับขอรุ่นนี้ตัวนึง พ่อจ้าเอ้ย คนชิง stand up เลยพ่อจ้า แม่นแล้วแม่นแล้วนี่พี่น้องพี่น้อง
อืม
สี่
อืม
ผมว่าสี่แท้ๆนี่พี่น้องสี่บ่พี่น้องคิดในใจบ่ครับคิดที่กันบ่สี่บ่ โอ้ สี่บ่พ่อจ้าว่าเป็นไปไปไหม
ว่ามันสิ
เอาพี่น้องนะครับผมนะครับ04งวดก่อน05ลงแต้มเดียวพ่อจ้า9กับ6ตัวเดียวกันพ่อจ้าบอกก่อนสี่จุดบอกว่า604เอาพี่น้องเดี๋ยวมามึง อย่าเฝ้าเรือนพันอย่าเฝ้าเรือนพัน โอ้เอานะครับผมพี่น้องถ้าเกิดว่างวดนี้มีโศกมีหมันจังไดเด้อนะครับผมนะครับเฮาสิบอกบุญให้พี่น้องเฮานะครับซอยกันนะครับ อันนี้เนาะอันสื่อสารให้ไม่ให้ปู่บุญมาเนาะพ่อจ้าเนาะ นะครับนะเดี๋ยวสิภาพพอจะเอาหนึ่งตัวนั้นอุ้ยบ่เป็นสี่ว่าแต่เป็นสี่อุ้ยบ่แม่นบ่แม่นพี่น้องเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เอา เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งบ่แม่นสี่
อืม
เอา1001เอางามคือกันครับพี่น้องเอา อุ้ยผมเห็นแหลมๆว่าแต่สิเป็นสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งกระทึกหนึ่งกระทึก เอายืนยันชัดเจนครับพี่น้อง901109อ้าวถือของพ่อจา
109
0นะครับกับ9 9กับ6ตัวเดียวกัน06นะครับ4ไม่มาบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับก็ยังว่างามอยู่ครับผมยังว่างามอยู่ แคปหน้าจอได้แคปได้เด้อครับพี่น้องนะครับ901109โอ้นะครับผมแคปหน้าจอได้แคปได้เด้อครับผมนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาแจ้งให้นะครับมาแจ้งให้อีกรอบหนึ่งนะครับโอ้ยถ้าเป็น4นี่คักเลยเนาะ เอาก็ยังสวยอยู่พอจ้า ยังงามอยู่ คืออยู่งามอยู่งามอยู่0110เอาเลขงวดนี้คือส่งต่ำๆพอจ้า ปูเสือก็ให้ปูเสือนี่ก็ให้509อยู่นี่ก็ให้09เอาเลขคือต่ำแต่ละบัดทีนี้ ฮะ เพื่อใส่ต่ำสำนี่บ่ อาจจะเป็น19ก็ได้91กันสิซื้อสูงเนาะ โอ้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้เด้อพี่น้องเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้นะครับนะครับขออนุญาตแจ้งให้เด้อพี่น้องนะครับผม โอ้จุดๆวางไว้ดีๆก่อน วางตรงนี้เด้อพี่น้องแคปไปพร้อมกันนะครับผมแคปได้เลยแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยโอ้จุดๆทุบจิทึกทุบจิทึกเดี๋ยว จุดๆจุดจะพังเลยโอ้ นี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเขาขออนุญาตเด้อครับผม ให้พี่น้องเขาแคป เดี๋ยวถือเอาเลยดีกว่าโอ้ยพี่น้องให้ตาหายอยู่ นะครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่เห็นแล้วนะครับผมสามารถแคปหน้าจอแคปได้เลยเด้อนะครับสำหรับจอมปลวกข้างเมรุนะครับผมนะครับนี่เด้อครับผมจุดธูปได้901นะครับ900191นะครับสำหรับพ่อจาบอกว่า605พี่น้องแคปหน้าจอได้แคปเนาะ ได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับถ้าหากว่างวดนี้เขาจังใดนะครับก็สิได้บอกบุญพี่บอกบุญน้องนะครับให้ไปตั้งช่วยเหลือในการ สื่อสารตั้งให้พ่อบุญมากเนาะพ่อจาเนาะ
อ่า
นะครับผมสุดท้ายครับพ่อจาฝากถึงพี่น้อง FC ให้พรพี่น้อง FC ในผู้ใดที่เพิ่นเห็นคลิปนี้ให้เพิ่นมีโชคมีชัยมีหมานนำกัน
เอาพี่น้อง FC เอ้ยให้มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้ใหญ่มี แต่อายุวนะสุขภละอีสานสมบัติอีท่านสมบัติขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ นะ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง เอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีเลยครับดีเลย
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาในกระเกียวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอได้เจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอเห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง